You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace.
โค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนเมษายนคือ เอช เอส Mania หนึ่งสามหกศูนย์ ใส่โค้ดทุกครั้งทุกการสั่งซื้อนะคะ ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนด้วยค่ะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอล นึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตัวกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สาม คู่ เป็นการแข่งขันเกม สาม ของ Play-Off รอบแรกค่ะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆทุกคนพลาดชมการแข่งขันแบบสดๆ แล้วก็ตอนนี้มันทุกคู่อย่าลืมโหลด เอ็น บี เอ App ติดโทรศัพท์ไว้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆเลยค่ะ ที่ติดตามชมพวกเราในทุกๆช่องทาง และก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมตอนนี้ค่ะ พวกเราเนี่ยได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ เอ็น บี เอ Playoff ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจในอดีต แล้วก็ Fun Fact ส่งทาง เอ็น บี เอ เพื่อลงในช่องทาง TikTok นะคะของทาง เอ็น บี เอ แบบเป็น Official เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมผลงานด้วยนะคะ มีคอนเทนต์น่าสนใจมากมายเลยค่ะ เรามาเข้าสู่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที แล้วก็ เอ็น บี เอ ที วี ส่วนบ้านเราค่ะแน่นอน เอ็น บี เอ App ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass แล้วก็ True Vision ขอเน้น สอง คู่ที่แฟนๆให้ความสนใจ เริ่มมาที่คู่แรกก่อนเลยค่ะ ทีมอันดับ สี่ Phoenix Suns เดินทางไปเยือนทีมอันดับ ห้า อย่าง แอล เอ Clippers ค่ะ
หลังจากที่เสมอซีรีส์กันมา หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับทรงเกมของคู่นี้เนี่ยเหมือนกองทัพตัวจริงของ Phoenix Suns เจอกับพลพรรคกองทัพของ แอล เอ Clippers ยังไงบอกไม่ถูกเลยนะครับ แต่ก่อนเกมการแข่งขันไม่นานประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับรอเดนแฟรงค์ประธานของทีมได้ออกมาบอกข่าวสุดช็อกของแฟนบาสทั้งโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆของ แอล เอ Clippers นั่นก็คือ Kawhi Leonard มีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวานะครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ตัวของรอเดนแฟรงค์ไม่ได้บอกนะครับว่าการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยรุนแรงหนักหน่วงแค่ไหน และตัวของ Kawhi จะต้องพักนานเท่าไหร่นะครับตามข่าวตัวของ Kawhi มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่หลังจากที่จบเกมหนึ่งแต่ตัวของเขาต้องการที่จะลงสนามในเกมสองนะครับแล้วก็ลองเล่นดูเล่นต่อสู้กับการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับและในท้ายที่สุดก็ลงไปเกือบจะ สามสิบเก้า นาทีเลยนะครับเราก็คิดว่าเออการบาดเจ็บครั้งนี้ของ Kawhi ไม่เป็นไรแต่หลังจากที่จบเกมสองเนี่ยแหละอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆครับทางทีมเลยตัดสินใจว่าต้องเบรกเกมนี้ก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดรุนแรงมากไปกว่านี้อีกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็น Kawhi กลับมาในซีรีส์ที่เหลืออยู่ก็เป็นไปได้นะครับตัวของ Kawhi พอรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยเขาก็เซ็งมากๆเลยนะครับที่พลาดโอกาสในการลงแข่งอีกแล้วไม่ได้ต่างกับแฟนบาสอย่างพวกเราเลยที่พลาดโอกาสในการรับชม Kawhi ปะทะกับ เค ดี อีกครั้งหนึ่ง ทางไทรอนลูนั้นขยับเอานอร์แมนพาวขึ้นมาเป็นตัวจริงแทน แต่พอเริ่มเกมขึ้นมาทั้ง สอง ทีมนะครับไม่ใช่แค่ แอล เอ Clippers อย่างเดียว ทาง Phoenix Suns เช่นเดียวกัน พวกเขามีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการ turnover หรือว่าเป็นการยิงพลาดก็ตาม ทั้ง สอง ทีมเนี่ยถือว่าเกาะแต้มกันได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำห่างเลย แต่ทาง Phoenix Suns เนี่ยถือว่ามีเกมที่ดีกว่าทำให้ในจบครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาเป็นฝ่ายขึ้นนำอยู่เล็กน้อย เข้าสู่ครึ่งหลัง Phoenix Suns ยังคงมีเกมที่ดีกว่า พวกเขารักษาการนำได้นะครับแต่ Clippers ก็ยังไม่มีท้อไม่มีถอยยังคงเกาะแต้มตามไปเรื่อยๆ ได้ผลงานที่ร้อนแรงเหลือเกินของนอร์แมนพาวร่วมกับรัสเซลเวสต์บรูกยื้อมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมาพลาด และก็เป็น Phoenix Suns ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขึ้นนำซีรีส์ สอง ต่อ หนึ่ง การที่ แอล เอ Clippers เนี่ยขาดทั้งพอลจอร์จขาดทั้ง Kawhi เลเนอร์ดในเพลย์ออฟแบบนี้เนี่ยเกินต้านจริงๆนะครับพวกเขาไม่ไหวจริงๆ แม้ว่าจะได้เกมแห่งชีวิตของนอร์แมนพาวที่ขยับขึ้นมาเป็นตัวจริงก็ตาม วันนี้กดไปถึง สี่สิบสอง แต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเอง กลายเป็นคนที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ของ แอล เอ Clippers นะครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มได้ในเพลย์ออฟ อีก สี่ คนก่อนหน้านี้ก็คือบ๊อบแมคคาดูนะครับ เอลตันแบรนด์ Kawhi เลเนอร์ด และก็พอลจอร์จก่อนที่จะเป็นนอร์แมนพาวในเกมวันนี้เนี่ยแหละครับ ในจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องให้เครดิตการต่อสู้ของนอร์แมนพาวจริงๆนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่เบรกกริฟฟินหรือว่าจะเป็นคริสพอลอยู่กับทาง แอล เอ Clippers พวกเขาทั้งสองคนยังไม่สามารถทำได้อย่างที่นอร์แมนพาวทำในเกมวันนี้เลย รวมกับรัสเซลเวสต์บรูกอีกหนึ่งคนนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้ตัวของเวสต์บรูกเองจะมีการ turnover ถึง หก ครั้งก็ตาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมตลอดทั้งเกมอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าความทุ่มเทความต่อสู้ความต้องการจะเอาชัยชนะของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยสูงแค่ไหน เขาวิ่งไปทั่วทั้งสนามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเกมรับช่วย rebound ช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนช่วยพยายามป้องกันทำทุกอย่างครับทั้งปัดทั้งเขี่ยเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของเวสต์บรูกเองเนี่ยก็ทำไปอีก สามสิบ แต้ม แปด rebound กับ สิบสอง แอสซิสต์นะครับคือมีเท่าไหร่ใส่ให้กับ แอล เอ Clippers อย่างสุดใจ แต่ตัวจริงคนอื่นๆที่เหลืออยู่ของทีมเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับในเกมวันนี้ถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้แต้มจากทัพสำรองไม่ว่าจะเป็นอย่างโบนไฮแลนด์หรือว่าจะเป็นเทอร์เรนซ์แมนวันนี้ แอล เอ Clippers คงแต้มห่างกว่านี้แน่นอนครับหันไปดูในส่วนของ Phoenix Suns นะครับหลายต่อหลายคนก็คิดว่าในเกมวันนี้ Phoenix Suns คงจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเพราะว่า แอล เอ Clippers ไม่มีทั้ง Kawhi เลเนอร์ดไม่มีทั้งพอลจอร์จแต่ที่ไหนได้ครับโอ้โห แอล เอ Clippers จะต่อสู้ได้ดีมากๆเลยนะครับในจุดนี้ต้องให้เครดิตหัวใจในการต่อสู้ของ แอล เอ Clippers จริงๆ พวกเขายื้อกับ Phoenix Suns ไปจนถึงช่วงท้ายเกม อย่างดีที่ทาง Phoenix Suns ได้ความแรงอย่างต่อเนื่องของเดวิน Booker นะครับที่ในการแข่งขัน Playoff ตอนนี้เนี่ยแต้มรวมของตัวเขาถือว่ามากที่สุดในการแข่งขันตอนนี้เลยนะครับวันนี้จัดไปอีก สี่สิบห้า แต้มโอ้โหลูกยากๆทำได้หมดเลยโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนอยู่ลูกหนึ่งโอ้โหยิงใส่รัสเซลเวสต์บรูกแบบไม่รู้จะกันยังไงครับลูกนี้ทำดีเต็มที่แล้วแต่เดวิน Booker ก็ยิงแบบสบายๆวันนี้เจ้าตัวลงสนามไป สี่สิบสี่ นาทีครึ่งนะครับเรียกว่าพักแค่ สาม นาทีครึ่งเท่านั้นเองแต่เกิดไม่ฟิตจริงไม่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยไม่สามารถทำได้แน่นอนนี่ถือว่าเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันแล้ว และด้วยผลงานที่สุดยอดวันนี้ของเดวิน Booker นะครับทำให้เขากลายเป็นคนที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns ในการแข่งขันเพลย์ออฟที่มีเกมระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มได้อย่างน้อย ห้า ครั้ง แล้วก็ยังมีเกมระดับอย่างน้อย สี่ สิบห้า แต้มได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งที่ทำได้ไม่ต้องสืบเลยครับนั่นก็คือชาลส์บาร์คลีย์ตำนานของทีมที่คว้า เอ็ม วี พี ได้ด้วยเควินดูแรนต์ในวันนี้แม้ว่าการเล่นเกมบุกของตัวเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นร้อนแรงโกยแต้มเท่ากับเดวินบุ๊กเกอร์ก็ตาม แต่ในภาพรวมทั้งหมดความครบเครื่องของ เค ดี ก็ยังคงสุดยอดครับประสิทธิภาพสูงส่ง วันนี้เจ้าตัวได้ยิงลูกโทษถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับแล้วก็ลงครบหมดเลย สิบเอ็ด ลูกไม่มีพลาดเลย พูดถึงการยิงลูกโทษวันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งฟีนิกซ์ซันส์ได้ฟาวเป็นว่าเล่นเลยนะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลปกติเนี่ยเราเห็นมอนตี้วิลเลียมหัวหน้าโค้ชของฟีนิกซ์ซันส์เคยออกมาบ่นกรรมการจนโดนปรับมาแล้วนะครับว่าทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยโดนยิงลูกโทษถึง สี่สิบหก ครั้งแบบนี้แล้วจะสู้กันยังไงไหว ในเกมวันนี้กลายเป็นฟีนิกซ์ซันส์นะครับได้มีโอกาสยิงลูกโทษถึง สี่สิบหก ครั้งเช่นเดียวกันดูแบบนี้แล้วเนี่ยมอนตี้วิลเลียมคงไม่มีโวยกรรมการอีกแน่นอน จุดต่างของแต้มจากการยิงลูกโทษในวันนี้นะครับฟีนิกซ์ซันส์เหนือกว่า แอล เอ Clippers กว่า สิบหก แต้มนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของคนอื่นๆอย่างคริสพอลหรือว่าจะเป็นทอรี่เครกรวมไปถึงเดียงเดรเอตันก็มีเกมระดับกลางๆของตัวเองนะครับไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น จังหวะยิง สาม คะแนนของทอรี่เครกในช่วงท้ายเกมยังคงสร้างความปวดใจให้กับแฟนๆของ แอล เอ Clippers อย่างต่อเนื่อง หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของรัสเซลเวสต์บรูกได้แต่แสดงความเซ็งและก็ความเสียใจที่Kawhi Leonard มาเจ็บแบบนี้เพราะว่าตัวของเขารู้สึกว่า Kawhi ตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินเรียกว่าดีที่สุดของโลกก็ว่าได้ แต่ดันต้องมาบาดเจ็บแบบนี้มันก็เลยทำให้ตัวของเขาไม่สามารถจะแสดงผลงานได้รัสเซลเวสต์บรูกยังพูดเพิ่มเติมนะครับการที่ทางทีม แอล เอ Clippers จะสามารถคว้าชัยชนะในซีรีส์นี้ได้โดยที่ไม่มีKawhi เนี่ยพวกเขาจะต้องรวมพลังนะครับแล้วก็ต้องมีเกมที่สุดยอดจริงๆ ไม่อย่างนั้นไม่มีโอกาสที่จะชนะ Phoenix Suns แน่นอน บัดนี้ Phoenix Suns เอาความได้เปรียบในการเล่นในบ้านคืนมาบ้างแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาไปโดน แอล เอ Clippers ปล้นมาก่อนในเกมแรก วันนี้มาเอาคืน แอล เอ Clippers สำเร็จเกม สี่ เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์ตีสองครึ่งมาดูกันซิว่า Phoenix Suns หรือว่า แอล เอ Clippers จะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ห้ามพลาดครับไปต่อกันที่คู่ที่แฟนๆให้ความสนใจมากที่สุด และก็มีดราม่ามากที่สุดของการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้นะครับเป็นทีมไหนไปไม่ได้นั่นคือทีมอันดับ หก อย่าง Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ สาม อย่าง Sacramento Kings เมื่อ สอง วันก่อนหน้านี้นะครับพวกเราทราบข่าวกันทั้งโลกเลยว่าเดรมอนกรีนโดน เอ็น บี เอ สั่งลงโทษห้ามทำการแข่งขัน หนึ่ง เกมนะครับซึ่งก็คือเกมวันนี้ เนื่องจากในเกมที่ สอง ที่ผ่านมานะครับตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยมีการไปเหยียบยอดอกของโดเมนทัสซาบอนิสแม้ว่าจะโดนรวบที่บริเวณเท้าก็ตามนะครับตัวของโดเมนทัสซาบอนิสโดนฟาวล์เทคนิคในขณะที่ตัวของเดรมอนกรีนในเกมการแข่งขันโดน flagrant two นะครับหรือฟาวล์รุนแรงระดับ สอง ต้องออกจากเกมการแข่งขันทันที แต่หลังจากที่มีการรีวิวจากทางลีกนะครับสารทาง เอ็น บี เอ ที่ส่งออกมาให้แฟนบาสอย่างพวกเรารับรู้ในการพิจารณาครั้งนี้ก็คือ ตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยเขามีประวัติที่แย่มากๆเลยครับย้อนกลับไปพฤติกรรมต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเตะกล่องดวงใจของ Stephen อดัมส์นะครับในสมัยที่เขาอยู่กับ โอ เค ซี Thunder หรือจะเป็นในช่วง เอ็น บี เอ Finals ปี สองพันสิบหก ที่เหมือนเดรมอนกรีนจะพยายามไปอัดกล่องดวงใจของเลบรอนเจมส์เนี่ยแหละครับและไหนจะเป็นช่วงปี สองพั พันสิบแปด อีกนะครับที่ระหว่างเกมการแข่งขันถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเขามีปากเสียงกับเควินดูแรนต์ทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้ในท้ายที่สุดก็โดนทางทีมลงโทษห้ามทำการแข่งขันเช่นเดียวกันก่อนเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยก็มีการไปซัดกรามของจอร์แดนพูลมาแล้วนะครับนี่คือสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นจากเดรมอนกรีนประกอบกับในเกมสองที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีการไปเหยียบยอดอกเสร็จปุ๊บเนี่ยระหว่างที่กรรมการกำลังรีวิวภาพช้ากำลังจะพิจารณาการตัดสินเนี่ยนะครับตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยไม่มีอาการสลดเลยยังมีปากเสียงยังมีทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนๆในสนามนะครับและเพื่อนๆอย่าลืมว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยอดัมซิลเวอร์ commissioner ของ เอ็น บี เอ เนี่ยก็เข้าไปรับชมด้วยนะครับตามข่าวการพิจารณาการลงโทษครั้งนี้ของเดรมอนกรีนนะครับเป็นการประชุมที่หนักหน่วงเหลือเกินกว่าที่จะหาข้อสรุปได้เนี่ยก็คือเที่ยงคืนของบ้านเขามันเลยทำให้พวกเราแฟนบาสเนี่ยกว่าจะได้รับข่าวของเดรมอนกรีนเนี่ยก็อยู่ในระหว่างเกมการแข่งขันของคู่ก่อนหน้านี้ส่วนตัวแอดมินตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยน่าจะสั่งปรับเดรมอนกรีนหนักนะครับแต่ไม่ถึงขั้นห้ามลงสนามทำการแข่งขันแบบนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็โดนโดเมนทัสซาโบนิสรวบขาเช่นเดียวกันทาง เอ็น บี เอ ยังบอกเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเกิดเป็นนักกีฬาคนอื่นที่ไม่เคยมีประวัติที่ด่างพร้อยขนาดนี้เนี่ยการที่ไปเหยียบยอดอกแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นโดนห้ามทำการแข่งขันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่พฤติกรรมต่างๆที่เคยเกิดขึ้นรวมไปถึงหลังจากที่ไปเหยียบยอดอกเขาแล้วเนี่ยยังไม่มีอาการสลดแบบนี้ทาง เอ็น บี เอ ก็เลยสั่งเชือดทันทีครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าตลอดชีวิตการเล่นบาส เอ็น บี เอ ของเดรมอนกรีนเนี่ยเขาโดนลงโทษห้ามทำการแข่งขันแบบนี้เนี่ยถึงสี่ครั้งโดนเป่าฟาวล์เทคนิคไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครั้งโดนฟาวล์รุนแรงไปสิบเก้าครั้งโดนไล่ออกจากเกมการแข่งขันอีกสิบเจ็ดครั้งและก็โดนทาง เอ็น บี เอ สั่งปรับรวมทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญหรือประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านบาทมาแล้วนะครับในขณะที่ทาง Sacramento Kings เองหลังจากจบเกมสองตัวของโดเมนทัสซาโบนิสก็มีการเอ็กซเรย์นะครับกระดูกซี่โครงแล้วก็ปอดเนี่ยไม่มีความเสียหายก็ถือว่าโชคดีไปมีเพียงว่ากระดูกบริเวณหน้าอกเนี่ยช้ำสถานะก่อนเกมการแข่งขันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า questionable แต่ในท้ายที่สุดตัวของเขาก็ไม่ยอมพลาดการลงสนามทำการแข่งขันเกมที่สำคัญเหลือเกินขนาดนี้ครับมาไปกว่านั้นทั้งทีมยังได้รับข่าวดีอีกนะครับนั่นคือ De'Aaron Fox All Star ของทั้งทีมได้รับรางวัล Clutch Player of the Year นะครับไปครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ De'Aaron Fox เนี่ยเอาชนะจิมมี่บัตเลอร์เอาชนะเดมาเดโรซันแบบสบายๆเลยนะครับเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มช่วงบีบๆช่วงยากๆมากที่สุดของลีกและก็ยังถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มในช่วงบีบๆแบบนี้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันความสำเร็จของ Sacramento Kings ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับไมค์บราวน์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาสามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองถือว่าไม่ผิดคาดเลยนะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยสุดยอดเหลือเกินชื่อของถ้วยรางวัลนี้นะครับก็คือ Red Auerbach Trophy ตั้งชื่อตามตำนานสุดยอดโค้ชของ Boston Celtics เนี่ยแหละครับการคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีครั้งนี้ของไมค์บราวน์ถือว่าเป็นครั้งที่สองในชีวิตของตัวเขาเองนะครับครั้งแรกเคยคว้าได้ในปี สองพันเก้า ในสมัยที่อยู่กับ Cleveland Cavaliers แต่การคว้ารางวัลครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าไมค์บราวน์คว้ารางวัลเป็นเอกฉันท์ครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรางวัลนี้เลย เท่านั้นยังไม่พอตัวของไมค์บราวน์เนี่ยยังได้รับการโหวตจากสมาพันธ์หัวหน้าโค้ชด้วยกันเองนะครับให้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาพันธ์โค้ชด้วย ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าผลงานของไมค์บราวน์นี่คือสุดยอด เขาสามารถนำ Sacramento Kings เข้าสู่เพลย์ออฟครั้งแรกในรอบ สิบหก ฤดูกาลหลังสุดได้ทำลายคำสาปต่างๆของทั้งทีม สร้างความสุขให้กับแฟนๆท้องถิ่นเหลือเกิน ที่สำคัญยังเข้าเพลย์ออฟเป็นอันดับ สาม ของฝั่งตะวันตกที่โหดร้ายเหลือเกินด้วย ในส่วนของ Golden State Warriors นะครับสถานการณ์ของพวกเขาย่ำแย่เหลือเกิน นอกจากเดรมอนกรีนโดนลงโทษห้ามทำการแข่งขันแล้วยังขาด จี พี ทู Gary Payton the Second เนื่องจากตัวของเขาไม่สบายนะครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ก่อนเกมการแข่งขันทั้งแอนดรูว์วิกกินส์ทั้งจอร์แดนพูลสถานะก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า questionable อย่างดีที่ทั้งสองในท้ายที่สุดสามารถลงช่วยทีมได้นะครับในเกมวันนี้ทั้ง Golden State Warriors จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยทั้ง Warrior ตัดสินใจเอาจอร์แดนพูลขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนนะครับในขณะที่ Sacramento Kings ยังคงใช้ ห้า ตัวหลักตัวจริงชุดใหญ่ชุดเดิมของพวกเขาต่อไป เริ่มเกมมาทุกครั้งที่โดมันทัสซาโบนิสสัมผัสลูกบาสปุ๊บเนี่ยโอ้โหเสียงโห่ในสนามนี่กระหึ่มไปหมดเลยนะครับ Golden State Warrior ตั้งใจมุ่งมั่นตั้งแต่เปิดเกมมาเลย ไม่ว่าจะเป็น Stephen Curry เคลย์ทอมสันหรือว่าแอนดรูว์วิกกินสามคะแนนของพวกเขาเริ่มทำงานตั้งแต่หัววัน พอเปลี่ยนตัวเอาโมเสสมูดี้ลงมาการยิง สาม คะแนนก็ยังดีต่อเนื่อง ตรงกันข้ามกับทาง Sacramento Kings เลยนะครับที่ สาม คะแนนไม่ค่อยทำงาน ก็เลยต้องอาศัยการลุยซะมากกว่า Golden State Warrior มีการระวังเรื่องการ turnover เรื่องการเสียฟาวล์ได้เป็นอย่างดีเลย มันก็เลยทำให้จบครึ่งแรกพวกเขาเป็นฝ่ายนำถึง สิบสอง แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลังเกมของทั้ง สอง ทีมยังคงทรงๆกันอยู่นะครับมีการผลัดกันลุกผลัดกันรับต่อเนื่องได้ดีมากๆเลย เป็นการต่อสู้ที่สนุก แต่ด้วยการรักษาช่องว่างในการนำแบบนี้เนี่ยนะครับและในท้ายที่สุดก็ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยค่อยๆหนีห่างไป และพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ เก้าสิบเจ็ด ชัยชนะในเกมวันนี้ทำให้ Golden State Warrior ไม่ตกเป็นฝ่ายตาม ศูนย์ ต่อ สาม อย่างที่หลายต่อหลายคนคาดคิดเอาไว้นะครับพวกเขาตามมาเป็น สอง ต่อ หนึ่ง ทาง Sacramento Kings ยังคงได้ผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องของ De'Aaron Fox แม้ว่าการยิงในภาพรวมวันนี้ของ De'Aaron Fox จะไม่ร้อนแรงก็ตามนะครับแต่ความครบเครื่องของตัวเขาก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง วันนี้ทำไป ยี่สิบหก แต้ม เก้า rebound กับ เก้า แอสซิสต์ขาดไปอีกแค่อย่างละหนึ่ง rebound กับหนึ่ง แอสซิสต์ก็จะเป็น triple double โดเมนทัสซาโบนิสที่โดนโหตลอดทั้งเกมที่สัมผัสลูกบาสเนี่ยนะครับวันนี้เขาเจอการเล่นเกมรับวงในที่ดีเหลือเกินของ Golden State Warrior นี่ถือว่าเป็นความแตกต่างเลยนะครับกับเกมเล่นในบ้านกับเกมเล่นนอกบ้านของ Warrior ในฤดูกาลนี้เบ็ดเสร็จโดเมนทัสซาโบนิสทำไป สิบห้า แต้ม สิบหก rebound นะครับยังคงเป็น double double แต่เป็นการเล่นที่ยากเย็นจริงๆ ในขณะที่จอมแม่นวงนอกอย่างเควินเฮอร์เตอร์หรือว่าจะเป็น rookie ทีเด็ดอย่างคีแกนเมอร์เรย์ก็ตามวันนี้การยิง สาม คะแนนของพวกเขาทั้งสองคนไม่ดีเลยนะครับแม้ว่าจะได้การเล่นของแฮร์ริสันบาร์นที่พยายามก้าวขึ้นมาเสริมในการทำแต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นการทะลวงวงในหรือว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนก็ตาม การต่อสู้ของแฮร์ริสันบาร์นกับแอนดรูว์วิกกินส์ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยต่างก็วัดกันไปเลย หลายต่อหลายครั้งที่พวกเราเห็นชัยชนะของ Sacramento Kings ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยถือว่าก้าวขึ้นมาเสริมบทบาทให้กับตัวจริงได้เป็นอย่างดี แต่ในเกมวันนี้เนี่ยทัพสำรองทีเด็ดหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นอย่างมาลีกมังหรือว่าจะเป็นเทรไลก็ตามสองคนนี้วันนี้ไม่ร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะมาลีกมังโอ้โห ยิงแย่เหลือเกิน มันก็เลยทำให้ Sacramento Kings พลาดโอกาสในการขึ้นนำซีรีส์ สามต่อศูนย์ นะครับไม่สามารถใช้ความได้เปรียบที่ Golden State Warriors ขาดผู้เล่นไปแบบนี้ไปอย่างน่าเสียดายครับในส่วนของ Golden State Warriors ในเกมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับหัวใจในการต่อสู้ของพวกเขามากๆเลยนะครับการที่ขาดทั้งเดรมอนกรีนขาดทั้งแกรี่เพตันเดอะเซคันด์ไปแบบนี้เนี่ยเท่ากับขาดผู้เล่นเกมรับชั้นยอดของทีมไปถึง สอง คน แต่ก็ยังสามารถกดให้ทาง Sacramento Kings ทีมที่ถือว่ามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดของลีกทำไม่ถึง หนึ่งร้อย แต้มได้แบบนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับนำโดย Stephen Curry ที่เปิดโหมด Playoff เกมแรกในบ้านของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับโชว์ไปถึง สามสิบหก แต้มโดยการยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูก ในการแข่งขัน Playoff แบบนี้เนี่ยตัวของ Stephen Curry ถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งในการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเขายิงลงไปรวมเกมวันนี้ด้วยทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลูก ในขณะที่ Sacramento Kings ทั้งทีมนะครับตั้งแต่ที่เข้าสู่ Playoff มาเนี่ยพวกเขายิง สาม คะแนนลงทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูกนะครับ Stephen Curry คนเดียวยิงมากกว่า Sacramento Kings ทั้งทีม ยามใดก็ตามในการแข่งขัน Playoff และ Stephen Curry มีเกมระดับอย่างน้อย สามสิบห้า แต้มได้นะครับ Golden State Warriors ชนะถึง สิบเก้า แพ้แค่ สอง เกมเท่านั้นเอง นี่คือ Stephen Curry โหมด Playoff ที่พวกเราอยากจะเห็นเหลือเกิน ในเกมวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ ยามใดก็ตามที่ Stephen Curry ออกไปเบรกออกไปพักเนี่ยนะครับสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยไม่นิ่งนอนใจเลยนะครับดูตลอดเวลาเลยว่าโมเมนตัมของเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ยอมให้ Sacramento Kings เนี่ยกลับมามีบทบาทได้เลย นี่คือสิ่งที่เฝ้าระวังของ Golden State Warriors ยามที่ Stephen Curry ออกไปพักครับในส่วนของเคลย์ทอมสันคู่หูของ Stephen Curry แม้ว่าวันนี้จะไม่ร้อนแรงนะครับการทำแต้มการยิงต่างๆในภาพรวม แต่เขาก็ดีตลอดทั้งเกมไม่มีหายไปจากเกมเลยครับเช่นเดียวกับจอร์แดนพูลการยิงในภาพรวมอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะแต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าจอร์แดนพูลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะลงสนามช่วยทีมไม่มีหายไปไหน ตลอดฤดูกาลปกติหรือว่าเพลย์ออฟในฤดูกาลนี้ยังไม่พลาดการลงสนามเลย และพอพูดถึงการไม่พลาดการลงสนามนะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือควอนลูนี่ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สองร้อยสิบแปด ติดต่อกันแล้วนะครับตั้งแต่ในฤดูกาลปกติหรือว่าจะเป็นเพลย์ออฟก็ตามควอนลูนี่เนี่ยลงสนามทุกเกมจริงๆ เป็นรองแค่มิเคลบริจิตเพียงคนเดียว ซึ่งวันนี้ควอนลูนี่เนี่ยกลายร่างเป็นเครื่องจักรในการ rebound นะครับเขาคือนักกีฬาที่มีการ rebound เกมบุกดีที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้ วันนี้จัดไปอีก ยี่สิบ rebound เป็น rebound เกมบุกถึง เก้า ครั้ง แล้วก็มีอีก เก้า แอสซิสต์วันนี้ rebound เหนือกว่าโดมันทัสซาโบนิสด้วยซ้ำไป และด้วยผลงานการ rebound ที่สุดยอดในวันนี้นะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ ที่มีการ rebound เกมบุกอย่างน้อย เก้า ครั้งพร้อมกับ เก้า แอสซิสต์ในการแข่งขันเพลย์ออฟแบบนี้ อีก สาม คนก่อนหน้านี้ก็คือแมจิกจอห์นสันชาลส์บาร์คลีย์และก็นิโคลาโยคิชนะครับก่อนที่จะมาเป็นคาวอนลูนี่ในเกมวันนี้ ผลงานแบบนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับมาถูกที่ถูกเวลามากๆเลย เป็นสาเหตุสำคัญทำให้การ rebound ของ Golden State Warriors เหนือกว่า Sacramento Kings Andrew Wiggins เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ก้าวขึ้นมาเสริมในการทำแต้มให้กับทางทีมได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มการ rebound การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มการเล่นเกมรับ วันนี้ตัวของเขาเนี่ยต่อสู้กับแฮร์ริสันบาร์นสนุก มากๆเลยนะครับเป็นส่วนสำคัญของ Golden State Warriors จริงๆในส่วนของทัพสำรองวันนี้ต้องยกให้กับโมเสส มูดดี้ที่ถือว่ามีโอกาสนะครับสตีฟเคอร์ให้โอกาสในการลงสนามเนื่องจากทางทีมขาดทั้งเดรมอนกรีนขาดทั้ง จี พี ทู เขาลงมาก็ช่วยทีมยิงสามคะแนนนะครับมีการข้ามงามๆได้ฟาวล์ลงถือว่ามีส่วนสำคัญในชัยชนะของเกมวันนี้เช่นเดียวกันและก็ยังมีอย่างดอนเต้ ดิวิเชนโซนะครับที่ในเกมวันนี้การยิงในภาพรวมของตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีแต่เจ้าตัวเนี่ยวิ่งพล่านตลอดทั้งเกมเลยนะครับไม่ว่าจะมองไปหาตรงไหนก็จะเห็นดอนเต้ ดิวิเชนโซช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งขโมยช่วยทั้งป้องกันช่วยทั้งสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มกระตือรือร้นจริงๆครับคึกมากๆเลยต้องบอกว่าในเกมวันนี้ Golden State Warriors เนี่ยทำภารกิจเบื้องต้นของพวกเขาสำเร็จนะครับไม่ยอมตามซีรีส์ศูนย์ต่อสามเพราะว่ายามใดก็ตามในประวัติศาสตร์เพลย์ออฟนะครับทีมที่ตามศูนย์ต่อสาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซีรีส์ที่เคยเกิดขึ้นไม่เคยมีทีมไหนเลยครับที่จะสามารถกลับมาเอาชนะในซีรีส์นั้นได้ในส่วนของเดรมอนกรีนวันนี้เพื่อนๆไม่เห็นเขาอยู่ในสนามนะครับเนื่องจากโดนโทษห้ามทำการแข่งขันวันนี้ก็เชียร์เพื่อนอยู่ทางบ้านแต่เกมหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นการกลับมาของตัวเขาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีผลงานเป็นยังไงนะครับจะแก้ตัวจากการสร้างความปวดหัวกับทางทีมได้มากน้อยขนาดไหนหลังจบเกมการแข่งขันสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ happy นะครับที่วันนี้เนี่ยทางทีมเนี่ยมี turnover เพียงแค่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นเองเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดไม่เกินสิบสองครั้งเนี่ย Golden State Warriors มีโอกาสชนะทุกทีมแน่นอนวันนี้ทำสำเร็จจริงๆครับบัดนี้สามารถรักษาเกมในบ้านได้หนึ่งเกมแล้วเดี๋ยวเกมหน้าจะทำได้อีกหรือเปล่าเรามาติดตามชมไปด้วยกันเช้าวันจันทร์ตีสองครึ่งนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแม้ว่าวันนี้จะชนะแต่สถานการณ์ของพวกเขายังตกเป็นรอง Sacramento Kings อยู่นะครับสองต่อหนึ่งทีมที่นำซีรีส์สองต่อหนึ่งแบบนี้เนี่ยยังคงมีโอกาสปิดซีรีส์คว้าชัยชนะไปได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นแฟนๆของ Golden State Warriors เนี่ยก็ยังคงต้องเหนื่อยต้องลุ้นกันต่อไปครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ โชว์ให้แฟนๆ เห็นว่าปีนี้พวกเขาตั้งใจแค่ไหน แม้โจเอล เอมบีดผลงานจะไม่ร้อนแรงสภาพร่างกายก็บอบช้ำทั้งเจ็บหลัง ทั้งเจออัดหนักในท้ายที่สุดค่ะยังคงบล็อกลูกสำคัญของเกมได้ เจมส์ฮาร์เดนแม้จะโดนไล่ออกจากการแข่งขัน เพราะว่าไปถองบริเวณกล่องดวงใจของรอยส์โอนิลแต่พวกเขาก็ยังได้เกมชั้นยอดของไทลิสแม็กซี่ทำแต้มสำคัญสำคัญแทนฮาร์เดนแล้วก็เอมบีดแบบชิลๆซิกเซอร์ยื้อเอาชนะไปได้แบบระทึก หนึ่งร้อยสองต่อเก้าสิบเจ็ด ขึ้นนำซีรีส์สามต่อศูนย์ตามประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ แล้วค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซีรีส์ไม่เคยมีทีมไหนเลยที่ตาม ศูนย์ต่อสาม แล้วกลับมาได้ ทั้ง สาม คู่ในวันนี้ต่อสู้กันแบบสุดใจสมกับเป็นการแข่งขัน Play-off จริงๆ แฟนๆ อย่างพวกเราค่ะ ไม่อยากพลาดชมนักกีฬาเปิดโหมด Play-off อย่าลืมโหลด เอ็น บี เอ App ติดโทรศัพท์ไว้นะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกมวันนี้หัวใจยังทำงานกันดีอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่อยากพลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ